สวัสดีครับ วันนี้จะมาเข้าออเดอร์นะครับ กราฟแท่งเทียนนะครับกับตลาด Binary Option นะครับ เข้าตามเงื่อนไขตามรูปแบบ มาว่ากันเลยนะครับ สัก 2 ไม้ก็พอนะครับ เราเริ่มต้นปั้นพอร์ตกันใหม่นะครับสำหรับเดือนใหม่นะเดือน สิงหาคมนะครับ วันที่ 6 สิงหาคม 2566 นะครับ เราก็ เริ่มต้นนะครับ 800 บาทนะครับ เราก็ปั้นมาหลายวันแล้วนะครับ 5-6 วันแล้วครับ ก็มาถึง 2,525 บาทนะครับ ด้วยเงื่อนไขและรูปแบบ แท่งเทียนนะครับ เงื่อนไขครบ รูปแบบครบ เราก็เข้าออเดอร์ไปนะครับ วันที่ 6 สิงหาคมครับ 2566 ก็ ทุน 800 บาท ปั้นมาได้ถึง 2,500 แล้วนะครับ ค่อยๆปั้นนะครับ 3% ของ พอร์ตนะครับ พอร์ตสำหรับการเทรดนะครับ ตลาด Binary Option นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ กดติดตามกันนะครับ สนใจอยากจะเรียนรู้ฟรีๆก็มี เนื้อหาสาระให้เรียนรู้ใต้คลิปนี้นะครับ เรียนกันฟรีๆ หรือว่าอยากจะเรียนกันส่วนตัวก็คลิกลิงก์ข้างล่างนี้ก็มีนะครับ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ในครั้งนี้กันทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ วันนี้จะเข้าออเดอร์สัก 2 แท่ง 2 คู่ รูปแบบ 2 แท่ง 3 แท่ง 1 แท่งนะครับ รูปแบบกลับตัวนะครับ เงื่อนไขแรกก็คือกราฟจะต้องลงมาชนแนวรับนะครับ ถ้าจะ กลับตัวขึ้นนะครับ แต่ถ้ากลับตัวลงก็ต้องกราฟต้องชนแนวต้านด้านบนก่อนนะครับ เงื่อนไขนะครับ แล้วเราก็มาดูว่ารูปแบบแท่งเทียนนะครับ ครบ หรือเปล่า ถ้าครบเราก็เข้าออเดอร์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เรียนรู้กันได้เลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้กราฟลงมาชนแนวรับนะครับ รอรูปแบบก่อนนะครับ ชนแนวรับแล้วนะครับ แต่รูปแบบแท่งเทียนยังไม่ครบนะครับ ยังไม่ครบเราก็ยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้กราฟอยู่ในกรอบ อะไรเอ่ย กรอบแนวรับข้างล่างนะครับ เราจะดูว่าเงื่อนไขก็คือกราฟชนแนวรับแนวต้านนะครับ 2 รูปแบบแท่งเทียนครบนะครับ เราจึงจะเข้าออเดอร์นะครับ ไม่ว่าจะสวนเทรนหรือตามเทรนเอาละครับ 1 2 3 ลักษณะ 3 แท่งเทียนมาแล้วนะครับ กลับตัวลง เราจะเข้าออเดอร์ได้หรือไม่นะครับ 3 แท่งเทียนนะครับ กลับตัวลง เงื่อนไขครบ เงื่อนไขครบรูปแบบ ครบ จบแท่งนี้เข้าออเดอร์ รอย่อขึ้นก่อนนะครับ ย่อขึ้นก่อนครับเราถึงจะกดลงนะครับ ซื้อลงนะครับ ไม่ทันซะแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เอาครับครบ3แท่งเทียนแล้วนะครับ ชนแนว รับ ทะลุแนวรับกลับขึ้นมา3แท่งเทียน กลับตัวขึ้นนะครับ จบแท่งนี้ถ้าเป็นแท่งเขียว ก็ซื้อขึ้นนะครับ รับลงมาชนแนวรับแล้วก็มาอยู่ในกรอบพักราคาแล้วกลับตัวขึ้น จบแท่งนี้นะครับ เพราะว่าครบรูปแบบแท่งเทียนแล้วนะครับ เงื่อนไขครบรูปแบบครบ รอจบแท่งนี้ เขาจะขึ้นไปถึง ทะลุแนว หรือไม่โอเคทะลุ จบแท่งกดขึ้นเลยนะครับไม่ต้องรีรอ ครับเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ จะเป็นไปตามที่คาดการหรือไม่นะครับ เงื่อนไขก็คือกราฟลงมาชนแนวรับข้างล่าง แท่งแดงครับหลังจากนั้นก็กราฟก็กลับตัวขึ้นไป ด้วยรูปแบบกลับตัวขึ้น3แท่งเทียนครับ ครบ3แท่งเราก็เข้าออเดอร์ กดขึ้นไปนะครับซื้อขึ้นนะครับ ก็มีให้เรียนรู้กันได้นะครับ นะคลิปมีให้เรียนรู้ด้านล่างนี้นะครับมีเยอะแยะ นะครับศึกษากันได้นะครับเรียนรู้กันฟรีๆถ้าอยากเรียนส่วนตัวก็ทักกันมานะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เงื่อนไขครบ นะครับ รูปแบบครบเราก็เข้าออเดอร์นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ แท่งเทียนหรือกราฟตัดสินใจนะครับ ครับก็คาดการถูกต้องนะครับ3แท่งเทียนนะครับกลับตัวขึ้นนะครับ แท่งแดงวิ่งมายาว3แท่งแล้วนะครับหลังจากนั้นก็มีแท่งโดจิถึงแท่งเขียวแล้วก็มีแท่งเขียวยาวนะครับจบแล้วก็ขึ้น กราฟก็ขึ้นไปแล้วก็ซื้อตามขึ้นไปนะครับ1ออเดอร์นะครับเดี๋ยวรออีกสัก1ออเดอร์ก็แล้วกันนะครับ ตั้งใจว่าจะเข้าสัก2ออเดอร์นะครับ ในการปั้นพอร์ตนะครับ เราจะดูรูปแบบเหมือนที่เราวาดไว้นะครับถ้าครบตามรูปที่วาดไว้นะครับไม่ว่ารูปแบบใดก็ช่างนะครับเราก็จะเข้าออเดอร์ตามนั้นเลยนะครับ เงื่อนไขก็ต้องชนแนวรับแนวต้านซะก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ รูปครบเราก็เข้าออเดอร์นะครับเดี๋ยวรออีกหนึ่งออเดอร์นะครับในวันนี้ ว่ากราฟจะ วิ่งนะครับเคลื่อนที่ตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ เป็นคู่ GBP JPY นะครับกราฟ OTC นะครับ OTC นะ OTC ก็เป็นกราฟ วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือ กราฟวันหยุด ทั่วไปนะครับทั่วโลกนะครับ OTC นะครับ คู่เงิน OTC นะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ Over the Counter นะครับเป็นกราฟที่โบรกเกอร์สร้างขึ้นมาจากค่าเฉลี่ย ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเอาละครับครบ ยังไม่ลงมาถึงแนวรับข้างล่างเพราะนั้นแต่แท่งเทียนนี่ ครบ3แท่งนะครับ รอย่อขึ้นกันแล้วกัน ตามเทรนลงมานะครับ3แท่งเทียนครบเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับกดลงครับ เนื่องจากว่ากราฟกลับตัวลงมาครบ3แท่งนะครับแท่งเขียวแท่งโดจิแล้วก็แท่งแดงยาว จบแท่งนี้ คาดการณ์ว่าจะลงนะครับ น่าจะลงยาวด้วยนั่นนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขของเรานะครับก็คือ กราฟชนแนวรับแนวต้านนะครับแล้วเขาชนแนวต้านข้างบนก็กลับตัวลงมาแท่งโดจินะครับคล้ายๆเครื่องหมายบวกเป็นแท่งแดงด้วยนะครับเราก็มั่นใจได้เลยว่า ต่อไปนี้คือกราฟเขาจะลงนะครับมาหาแนวรับข้างล่างนั่นเองนะครับ เงื่อนไขครบสัญญาณมานะครับรูปแบบครบเราก็เข้าออเดอร์ไปตามนั้นนะครับที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของกราฟนะครับ ตัดสินใจไปนะครับ จบออเดอร์นี้ก็เราก็ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ2ออเดอร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ด้วยแท่งเทียนกลับตัว3แท่งนั่นเองนะครับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ